Marching เตรียมตัวเตรียมตัว marching ไว้ March ครับ March 4 3 2 heel
Standing beside you,
heel ไว้
wishing you'd always
วางส้นเท้าด้านหน้า
close to me. Believe me, I would never let you go.
ไปอีกครับ วางส้นด้านหน้า
Have to be a fantasy. Let's make our love.
เบาๆไปก่อนนะครับ warm up 5 นาที
Oh, how I pray for that day to
4 3 2 เปลี่ยนมือครับ
be joined together as one.
เปลี่ยนมือ
Together close as
4 3 2 ยกหน้าอกครับ warm ไป 4 3 2 butterfly 4 3 2 เปลี่ยนมือครับ
Why do this have to be a fantasy?
เปลี่ยนมือ
Let's make our love become reality. Oh, how I pray for that day to
4 3 2 มือบน
be joined together close as
ค่อยๆไปนะ warm up นะ ขยับไว้ตามครูไว้ก่อนนะครับ เรียนรู้ท่ากันไป 4 3 2 เปลี่ยนมือครับ หายใจเข้ายาวๆ 4 3 2 เปลี่ยนขา ลดมือลงเปลี่ยนขากับมือไปพร้อมกัน
Burning deep inside my soul.
My soul
Be me,
I will never let you go. Why?
Why do this have to be a fantasy? Let's make our
ค่อยๆไปนะครับ ค่อยไป
reality.
วันนี้มี 3 บล็อกนะครับ ง่ายๆด้วย
To come, we'll be joined together close as one.
เปลี่ยนมือลง ชาดาชาดาชาดา
Together close as one.
ลงไป 4 3 2 ไปครับ ไปไปเปลี่ยนขานะ เปลี่ยนขาไป ให้มือเป็นธรรมชาตินะครับ ให้มือเป็นธรรมชาติ 4 3 2 แตะหลัง แตะหลัง ลงหลังไป เหนื่อยยัง <laughs> ยกเข่า ยกเข่า ไม่น่าจะยังไม่น่าจะยากและยังไม่น่าจะเหนื่อยแน่ ไม่ยากเลยแบบนี้ 4 3 2 เวียงแขน สองข้าง สองข้างเวียนไป 5 นาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 3 นาที 4 3 2 ดันด้านหน้า ดันไปด้านหน้าครับ หายใจ หายใจ 4 3 2 ข้างบนครับไปปัง ปัง ยกขึ้นไปข้างบน ปัง ปัง 4 3 2 ด้านข้าง ปัง ด้านข้างชกไปด้านข้าง ชกไป 4 3 2 slow down slow down กดไหลลงไป ยกขวาและซ้าย ปึ้งปึ้งปึ้ง 4 3 2 กดไหลอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ กดไหลลงไปครับเบาๆนะครับ 4 3 2 เบิ้ลไหลสองทีปั้งเบิ้ลไหล เบิ้ลไหล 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 อึ๊บ กดไหลค้างไว้ครับยืดเลยทีนี้ยืดยืดยืด ขึ้นมาครับ กดลงไปหายใจออก ขึ้นมาครับด้านข้างกดลงไป
Quelle histoire, quel ange,
เปลี่ยนครับอีกข้างหนึ่งยืดกดลงไป เปิดปลายเท้า เปลี่ยนข้าง ขึ้นมาตรงกลางกดลงไป จับด้านหลังดีดครับอึ๊บ ขึ้นมา ไหลครับ เปลี่ยนครับอีกข้างหนึ่ง ขึ้นมา เปลี่ยนครับ ขาชิดย่อลง วอร์มไปแล้ว5 นาทีเสร็จแล้วนะครับ ข้อมือข้อเท้า Mambo Mambo ไว้นะครับ บล็อกแรกคุณครูจะหันหน้าให้ก่อนนะครับ เตรียมตัว 4 3 2 Mambo Mambo ครับหน้าท่าแรกนะ ขาขวานักเรียนนะครับบล็อกหนึ่งครูจะหันหน้าให้นะ four three step touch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  four three two ท่าต่อไป grapevine grapevine ก้าวไขว้ชิด grapevine นะครับท่าแรก grapevine grapevine ท่าต่อไป V step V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  ได้สองท่านะ ต่อไปคุณครูจะขอ V ไปฝั่งนู้น แล้วก็ทำ V ฝั่งนู้น ขาขวานะครับ V นะ เตรียมตัว four three two grapevine ครับ แล้ว V step ครับ นะครับ เราจะเปลี่ยนไปทำ V ฝั่งโน้น grapevine ไป แล้วไปทำ V ฝั่งโน้น เอาใหม่ four three grapevine V V โอเค เข้าใจเนาะ ทีนี้นักเรียนทำไปฝั่งโน้นแล้ว V ครั้งเดียว เตรียมตัว grapevine แล้ว V step touch V ครั้งเดียวแล้ว step touch ท่านี้นะครับ เตรียมตัวฝั่งซ้าย four three grapevine แล้ว V step touch โอเค ต่อนะ ใครทำ V ไม่ทันทำ mambo นะครับ ขวาครับ four three V step ยังเฮ้ step touch โอเคนะครับหนึ่งท่าประกอบร่างกัน ต่อไปครูสอนท่าต่อไป sway ครับ sway mambo อึ๊บ sway sway mambo sway sway mambo อึ๊บ mambo ขวา เราจะลองทำ sway ขวานะครับ four three sway ขวาหมุน mambo อึ๊บ sway ใหม่ sway ใหม่ mambo เยี่ยต่อนะครับ เราจะทำท่าแรก grapevine นะครับ ท่าที่2 V step เสร็จแล้ว sway ไว้ แล้ว mambo four three grapevine V sway mambo อึ๊บ เอาใหม่ ค่อยๆไป four three grapevine V step Sway Mambo อึ๊บ เอาใหม่ ขาขวา four three เก็บ Y V Sway Mambo อึ๊บ เอาใหม่ สุดท้าย four three เก็บ Y V Sway Mambo อึ๊บ ท่าต่อไปนะ Step knee corner เด้อ four three step knee double knee march เอาใหม่ step knee ครั้งเดียว double knee แล้วมัดไว้ เอาใหม่ครับ step knee double knee แล้วมัดไว้ เก่งมาก เอาใหม่ step knee ตีเข่าสองทีแล้วมัดไว้ เอาใหม่ครับ step knee double knee แล้วมัดไว้อึ๊บ Mambo hold จบด้วยท่านี้นะ เอาใหม่ four three เก็บไว้เลย V step sway step knee double knee แล้วมัดไว้ Mambo อึ๊บ เยี่ยม <laughs> Sway ตรงนั้นนะครับ จบที่ sway นักเรียนตีเข่าไปค่อนข้างนะครับ เป็น step knee บวก double knee นะครับ ซ้ายระวังครับ เอาใหม่นะ four three เก็บ Y V step sway step knee double knee แล้วมัดไว้ Mambo โอเค เข้าใจยัง เข้าใจเนาะ ไม่ยากครับ ไม่ยาก ขวาใครขวามันนะครับบล็อกหนึ่งครูหันหน้าให้แค่นั้นเอง ไม่งง four three เก็บ Y V sway step knee double knee เรามาช่วย Mambo เออ เก่งมาก ต่อท่านะครับ ต่อท่านะ ข้างซ้ายต่อท่า เตรียมตัว four three baby เรา march baby เรา march baby แล้ว march baby เรา march ไว้ Mambo hold เออ นะครับ นักเรียน double knee ซ้ายและย่ำมาตรงกลางนะครับ ซ้ายนักเรียน double knee แล้วย่ำตรงกลาง เสร็จแล้วออก baby ขาซ้าย four three two เปลี่ยนข้างก่อน <laughs> เปลี่ยนข้างก่อน เปลี่ยนข้างก่อนนะ ตั้งแต่เก็บไว้นะ เตรียมตัว four three grapevine V step sway step knee double knee เอาท่าตะกี้มาต่อครับ แล้ว baby อึบอึบ mambo ซ้ายอย่า เข้าใจยัง เข้าใจยัง ต่อไปฝั่งซ้ายเด้อ เตรียมตัว four three grapevine V step sway step knee double knee แล้ว march ไว้ ต่อด้วย baby march mambo ขาขวา เย้ ง่าย เอาใหม่ซ้ายครับ mambo ซ้าย ใจเย็นๆ นักเรียนได้ four three grapevine V step ย่ำด้านข้าง จึ๊กจึ๊กตีเข่า ตีเข่าขวาสองที และย่ำมา baby ขาขวา mambo ขาขวา เย่ <laughs> ง่าย ต่อไปนี้นะครับนักเรียนมั่วไปกับครูเรื่อยๆนะครับมั่วไปกับครูเรื่อยๆขวาและซ้าย grapevine V step วางด้านข้าง sway จึ๊กจึ๊กตีเข่า ซ้ายสองที ย่ำถอย แล้ว baby เอาใหม่ครับ grapevine เลย V วางข้าง จึ๊กจึ๊กตีเข่า ตีเข่าสองที แล้วย่ำถอย แล้ว baby ไว้ เอาใหม่ grapevine แล้ว V step sway ข้าง step knee double knee แล้วย่ำไว้ แล้ว baby grapevine ไปใหม่ แล้ว V sway step knee double knee แล้ว march ไว้ แล้ว baby four three two grapevine ไปใหม่ V step sway step knee double knee แล้ว march ไว้ แล้ว baby ซ้ายสุดท้ายไป แล้ว V sway ไว้ step knee double knee แล้ว march ไว้ baby โอเค วาง heel เลย ง่ายไหมหนึ่งบล็อก นะครับ วันนี้ครูคิมจะสอนแค่หนึ่งบล็อกนะครับหนึ่งบล็อกพอแล้วนะครับ เพราะว่าวันที่ครูคิมทำคลิปนะ มีลมมานะครับ วันนี้ก็เลยจะเอาหนึ่งบล็อกนะครับ ให้นักเรียน ออกกำลังกายไปแค่ 20 นาทีนะครับครูคิมจะลาดาวแล้ว four three two เปลี่ยนข้างมา เวียงแขน เวียงแขน slow down นะ คุณครูสอนแค่ 20 นาทีพอนะครับ เดี๋ยวเป็นฝนเป็นลม <laughs> ฝนจะตกฝนจะตก ครูลาวลง ลงมา ลงนะ อึบ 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 ลงไป ลงไป อึบ อึบ อึบย่อลงย่อลง ย่อ ลงมาละลงมาละ ยืดเลยยืดเลยนะครับกดลงไป กดลงไปกดลงไป กดไปครับเปลี่ยนข้างกดลงไป โอเคทีนี้ใช้ศอกใช้ศอก <laughs> ใช้ศอกด้านขานะครับศอกด้านขา ศอกด้านขาไว้นะ นักเรียนบอกไม่เหนื่อยเลยกำลังจะได้นะครับกำลังจะได้นะไว้มาต่อไว้มาต่อให้นะครับวันนี้เรียนฝึก1บล็อกก่อนนะ ลงไป เรียนฝึกแค่นี้เรียนได้แล้วนะครับสำหรับมือใหม่ด้วย นะครับ1บล็อกเก็บไว้ก่อนนะครับ EP หน้าค่อยมาต่อนะ เรียนรู้กันไปบล็อกเล็กๆนะครับเรียนได้อยู่แล้วนะ ลงครับขึ้นครับ ย่อลง ขึ้น ย่อลง ขึ้นครับ โอเค ข้อมือข้อเท้า <laughs> โอเคเดี๋ยวยูปิดคลิปไปก่อนนะ จะเห็นว่าเรียนได้1บล็อกแล้วใช่ไหมครับถ้าเรียนยังไม่พอนะครับนักเรียนไม่พอนักเรียนสามารถที่จะเต้นต่อกับครูได้โดยนักเรียนที่ยังไม่ต้อง cool down นะครับนักเรียนเต้นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็หาวิธีไป cool down โดยวิธีการอื่นนะครับใช้เพลงที่เหลือนะครับตอนนี้ครู cool down นักเรียนเต้นต่อไปให้สุดนะครับวันนี้นะครับด้วยเหตุการณ์สภาพตอนนี้นะครับลมมันมาครูยิมก็เลยขออนุญาตปิดคลิปไว้ก่อนนะครับยังเก็บอันนี้ไว้อยู่นะครับยังเก็บบล็อกนี้ไว้อยู่สำหรับใครที่ดูแล้วนะครับเป็นต้นทุนไว้นะครับ1บล็อกเล็กๆนะครับวันนี้ก่อนจากกันนะครับฝึกท่านี้ไว้ฝึก EP นี้ไว้นะครับ EP เล็กๆนะครับแล้วอย่าลืมนะ YouTube Facebook Instagram ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ